สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ตุลย์เมถุนนะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ Random กันนะคะหัวข้อวันนี้นะคะขอนำเสนอเขาจะกลับมาขอโทษหรือแค่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เป็นการพยากรณ์แบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะขอบคุณนะคะทุกการติดตามนะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่และเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงกับกวางได้นะคะ ช่องทางนะคะใส่ไว้ให้แล้วภายใต้คลิปนี้ก็จะเป็นเดือนพฤษภานะคะเดือนสุดท้ายที่กวางจะเปิดรับดูดวงนะฉะนั้นกวางก็จะพักไปอีกยาวๆเลยอาจจะ3เดือน4เดือนอาจจะกลับมาเปิดครั้งหนึ่งก็ยังตอบไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าช่วงพฤษภานี้ถ้าใครสนใจอยากเช็คดวงก็สามารถติดต่อมาได้นะคะแล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุลมกุมตุลมิถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะธาตุลมกุมตุลเมถุนเขาจะกลับมาขอโทษหรือแค่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่ง ธาตุลมไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมสำหรับราศีเกิดของคนธาตุลมนะคะเพื่อนๆเช็คได้ภายใต้คลิปนี้เลยตามหัวข้อเลยนะคะเขาจะกลับมาขอโทษหรือแค่ผ่านมาอีกครั้ง มาดูสิ เขาจะกลับมาขอโทษหรือแค่ผ่านมาอีกครั้ง มีไพ่เด็กถ้วยนะคะ มีการติดต่อสื่อสารกลับเข้ามาเนาะ เดวิล กวางไม่ได้มองเป็นเรื่องของการขอโทษแล้วล่ะ Lover เหมือนเป็นการกลับมาแบบ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะเขาตีเนียนมากเลยนะเพื่อนๆเหมือนเป็นการสื่อสารกลับมาเหมือนเขาต้องการเราเหมือนคิดถึงมีความคลั่งไคล้หลงไหลปรารถนาเข้ามาซึ่งมันจะตอบเป็นเรื่องของความรักไม่ได้เต็มปากเต็มคำนะ เขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำกับเราไว้อะด้วยไพ่10ดาบนะคะเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสเผลอๆรักครั้งนี้เป็นรักซ้อนด้วย เห็นปะไพ่ชัดเขาไม่ได้กลับมาขอโทษอะไรเลยเอาเป็นว่าเราไปคาดหวัง ที่จะเอาคำขอโทษจากเขาไม่ได้เราคาดหวังไม่ได้เลยนะว่าเขาจะมาขอโทษหรือเขาจะกลับมาอธิบายแต่การกลับมาของเขาอ่ะมันเหมือนกลับมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เหมือนทุกอย่างมันดูดีไปหมด เหมือนเรากับเขาไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วเราก็จะไม่ได้รับคำอธิบายอะไรด้วยนะคะเราก็จะเจ็บเราก็จะค้างคาอยู่แบบนั้นอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณเป็นสถานะลับๆอะไร จากความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า คุณอาจจะไปจับได้หรืออะไรก็ไม่รู้ว่ามันแทงใจดำเนาะมันเป็นไพ่10ดาบมันเจ็บปวดเรารู้สึกเหมือนเราโดนหลอกโดนถูกหักหลังยังไงก็ไม่รู้น่าจะตีความว่าเป็นรักซ้อนนะคะเป็นการสุ่มนะแต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่ตรงเพื่อนๆข้ามไปเลยนะคะเรื่องราวสุ่มออกมาได้แบบนี้ ทีนี้เรามาดูว่าอดีตระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง สถานการณ์อดีตความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงคะธาตุลม กุมตุลเมถุน มีไพ่1ถ้วย อดีตความรักระหว่างเรากับเขา6ดาบ เป็นความสัมพันธ์ที่เราเคยรักกันเนาะ Magician แต่เป็นลักษณะเหมือนการโดนหลอกให้รักเลยอะเราเหมือนเข้าไปเป็นช้อยหนึ่งในความสัมพันธ์ของเขาเลย เนี่ยเหมือนเราเป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งของเขาจริงๆอะ ที่เราเองก็หาสถานะของตัวเองไม่ได้ว่าสรุปแล้วเราเนี่ย เป็นสถานะตัวจริงสำหรับเขาหรือไม่อะค่ะหรือเขาเป็นคนที่แบบมีโลกหลายใบหรือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีโลกใบเดิมโลกใบนั้นของเขาอยู่แล้วหรือมันยังไงมันเหมือนกับเรื่องราวที่เขาเล่าให้เราฟังอะ มันอาจจะมีความน่าเชื่อถือไม่ได้ เราอาจจะเคยคิดว่าที่ผ่านมาเราคิดว่าเราเป็นตัวจริงมาเสมอประมาณเนี้ยแต่พอเรารู้อีกทีนึงเรารู้ว่าเขามีอีกคนนึงซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนคนนั้นเป็นคนเก่าๆที่กลับเข้ามาในชีวิตเขาหรือว่าเป็นคนเดิมที่เขามีอยู่แล้วก่อนหน้านั้น แล้วมันมีการตัดสินใจที่คุณน่าจะเลือกเดินออกมาหรือเปล่านะธาตุลมมันเป็นการรอคอยด้วยเนาะรอคอยที่คุณมีความหวังอะแต่คุณก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรที่ชัดเจน เหมือนคุณรักเขาแบบมีความหวังอะค่ะแต่เหมือนคุณอยู่ในเรือลำเนี้ยที่มันพร้อมจะทิ่มแทงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยพร้อมที่จะทำให้คุณเสียน้ำตาอยู่ตลอดเวลาเลยและสิ่งที่ เขาเล่าให้เราฟังอะ Magician อะบางอย่างมันก็เชื่อไม่ได้บางอย่างเขาก็อาจจะแต่งแต้มปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมานะซึ่งตอนนี้มันเหมือนธาตุลมคุณไม่รู้เลยว่าอะไรจริงอะไรหลอกแล้วคุณก็ยังค้างคากับอดีตนะคะในเรื่องเล่าที่เขาเล่าให้เราฟังด้วย โอเคเดี๋ยวกวางขอดูไพ่9เหรียญหน่อยเนาะ มีไพ่3ดาบเห็นปะความรักที่รอคอย แล้วมันก็เจ็บปวดมากๆเลยนะ มันเป็นความหวังที่เราน่าจะอกหักซ้ำซากอะธาตุลมคุณน่าจะผิดหวังกับการรอคอยนี้ซ้ำๆอะแต่1ถ้วยเนาะมันเป็นไพ่ของความรัก คือธาตุลมคุณไร้เดียงสาเกินไปอะจากไพ่นะ ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าความรักเนี้ยมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจนะคะแต่พอเราไปจับได้อีกทีฟีลนั้นเราก็หายไปเลยฟีลแบบเราเจอรักแท้มันก็หายไปเลยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราโดนหลอกมาตลอดเลยเหรอ มันปะปนด้วยความเสียใจอะค่ะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเชื่ออะไรในความเป็นตัวเขาได้อีกเราไม่รู้ว่าการที่เขาพูดกับเราในปัจจุบันเนี้ย มันจะเชื่อได้แค่ไหนมันจริงหรือมันปลอมอย่างเงี้ยค่ะ3ดาบ5เหรียญ สัญญาที่ตามทวงคืนก็ไม่ได้ ตามให้เขาทำตามสัญญาก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยมันเหมือนคุณเป็นฝ่ายพยายามนะ เป็นฝ่ายพยายามอย่างมากเลยเพื่อที่จะรักษาเขาเอาไว้อะ แล้วคุณกับเขาก็น่าจะมีปัญหาเนี่ยแหละ ปัญหาความเจ็บปวดอะไรที่คุณเองก็เยียวยามันไม่ได้อะค่ะ เยียวยาความรู้สึกไม่ได้อะ แล้วเขาก็จะหายไปสักพักหนึ่งอะ แล้วพอเขากลับมาเขาทำเหมือนแบบรักเรา เหมือนเดิม เหมือนมันไม่ได้มีความผิดอะไรเกิดขึ้นเลย ใช่ไหม ในวันนั้นเรื่องราววันนั้นมันก็เลยเบลอไปเลยอะค่ะ แล้วคุณก็ไม่ได้คำตอบอะไรที่มันชัดเลย เดี๋ยวขอดูซิว่า จุดประสงค์ที่เขากลับมาอะเขากลับมาทำไม จุดประสงค์เนาะ ดูจุดประสงค์สิ เด็กไม้เท้าไม่ได้มีการกลับมาขอโทษนะ แต่เขาพยายามที่จะทำให้สถานการณ์มันดูเป็นปกติไหม เนี่ย4ถ้วยทั้งๆที่คุณรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น เห็นปะ แต่เขาก็จะเมินปัญหานั้นไปอะ 5ไม้เท้า แล้วเขาก็จะไม่พูดถึงปัญหาด้วย เห็นปะ เขาจะทำแต่สิ่งดีๆ เขาจะไม่พูดถึงปัญหาวันนั้นเลย แต่เขาจะกลับมาด้วยอาการคลั่งรักหรือด้วยความรู้สึกที่แบบยังรักเหมือนเดิมนะ ยังไงเขาก็แบบรักคุณ ยังไงก็เลือกคุณ อย่างเงี้ย คุณคือคนเดียวที่เขารักที่สุด อย่างเงี้ย เหมือนเป็นการโน้มน้าวจิตใจให้เราเชื่อแบบนั้นหรือเปล่า แต่จริงๆอะ ในการที่เขาบอกว่ารักเราอะ ณ จุดๆนั้นอะ แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็ยังค้างคาอยู่ไง มันก็ไม่เคลียร์ไง เห็นปะ มันจะเคลียร์ได้ยังไงอะ 5ไม้เท้าเนี่ย เหมือนคุณพยายามจะถามเขา แต่เขาเลือกเปลี่ยนเรื่องคุย หรือปัดที่จะไม่ตอบเรื่องนี้ ทีนี้ มาดูซิว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณธาตุลม ราชินีเหรียญ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ราชินีไม้เท้า มีไพ่8ดาบ เขาคิดว่าคุณน่ะรักเขา บางทีเขามีอาการเป็นโรคหลงตัวเองด้วยนะธาตุลม เขาคิดว่าคุณรักเขามากนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาวางบอมไว้ดีแล้วอะ เขาวางแพทเทิร์นไว้ดีแล้วว่าเขาจะ มัดใจคุณ ให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังไง ให้คุณยังอยู่ ให้คุณไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์นี้ได้อะ เนี่ยเหมือนเขาล้อมคุณไว้แบบเนี้ย ให้คุณออกไม่ได้ แล้วเขาก็มั่นใจในสิ่งที่เขาทำด้วยนะ ว่าเขาอะเอาอยู่ เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเอา ทั้งสองฝั่งอยู่ประมาณนั้น มีไพ่ The Sun เขาดูมั่นใจมากเลยอะ เห็นปะ 8ถ้วย เวลากลับมานะ ก็ดูเหมือนเรารักกันดีอะ เวลาที่เขากลับมา แต่เวลาที่เขาหายไป เขาจะหายไปช่วงที่มันมีปัญหา เขาก็จะหายไปเหมือนแบบเป็นการหนีปัญหา ซึ่งมันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาอะไรให้คุณรู้สึกว่าเราจะได้รับความชัดเจนอะไรเลย เหมือนเขาหนีปัญหาไปแต่ทำทรงเหมือนทุกอย่างมันเคลียร์มันชัดเจนแล้วแต่จริงๆคุณรู้อยู่แก่ใจนะธาตุลมว่ามันไม่เคลียร์เรายังรู้สึกไม่สบายใจเรายังรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ย มันเหมือนเราไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวในความสัมพันธ์นี้ของเขาเลย นะคะแล้วเขาก็ยังมีเรื่องอะไรที่ปกปิดเราอยู่แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาปกปิดเนี่ย เขาเอาอยู่อะ เขารู้สึกว่าเขาจะปกปิดความจริงนั้น อยู่เขาอาจจะมองว่า มองจากการกระทำที่ผ่านมาด้วยเนาะว่า คุณนั้นน่ะก็รักเขามากมายไง คุณนั้นรักเขามากมายแล้วคุณก็เชื่อเขามาเสมอเขาอาจจะเอาเหตุการณ์ในอดีตตรงนั้นมาตัดสินปัจจุบันว่าปัจจุบันนี้คุณก็ยังเชื่อเขาอยู่ดีทั้งๆที่ทุกอย่างคุณอาจจะไม่ได้เชื่อเขาเหมือนเดิมแล้วก็ได้นะธาตุลม แต่เขาก็ยังมั่นใจแบบนั้นนะคะเขาอะพยายามที่จะทำให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันสบายใจมากที่สุดอะ แต่เขาจะรู้ไหมว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้สบายใจนะ ในสิ่งที่เขามากักขังเราแบบเนี้ยหรือทำให้ความรู้สึกเรามันคลุมเครือค่ะ เขาเป็นคนให้ความหวังเก่งอะธาตุลม ให้ความหวังเก่งหนีปัญหาเก่งพอมีปัญหาทีก็หนีปัญหาไปแล้วก็ไม่ติดต่อเราพอติดต่อกลับมาอีกทีก็มาแบบคลั่งรักซะงั้นมาบอกรักมาบอกคิดถึงมันคืออะไรอะเหมือนวันนั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ มาดูสิ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาปัจจุบันเนี้ยธาตุลมปัจจุบันเนี้ยตัวคุณเองอะค่ะธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับเขา10ถ้วยโอ้โฮความรู้สึกเหรอ10ถ้วย The Wheel Death โอ้โฮความรักที่เคยมีให้เขาตอนนี้มันกลายเป็นความด้านชา มันกลายเป็นความไม่ไว้ใจมันกลายเป็นความไม่เชื่อใจเป็นความหวาดระแวงแล้วก็อยากจะออกจากตรงนี้ เนี่ยมันเป็นไพ่ The High Priestess 5ดาบคุณไม่เอาสถานะแบบนี้ค่ะ เหมือนคุณรู้เนี่ยว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานะที่มันไม่ชัดเจน คุณเคยคาดหวังกับเขานะแต่วันนี้ไม่คาดหวังคือแต่ก่อนเนี่ยคาดหวัง10ถ้วยเลยอะ คาดหวังว่าเขารักเราคนเดียว เขารักเราคนเดียวแล้วเราไม่ใช่มีความคาดหวังอย่างเดียวนะคือเรามีความเชื่อเขาไปเลยว่าเขารักเราคนเดียวเราพยายามที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้เขาแต่พอคุณไปเจอจริงๆอะมันจบเลยค่ะมันเป็นไพ่เดทอะ คุณอยากจบเลยอะความรู้สึกของคุณอะมันหมดเลยอะสิ่งที่คุณหวังมาทั้งหมดอะมันไม่มีอะไรเหลือให้หวังอีกแล้วมันว่างเปล่า มันไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันอีกแล้วอะแล้วคุณก็มองว่าแล้วมันจะไปต่อกันยังไงอะ กลับมาแล้วแล้วไงแล้วมันจะไปต่อได้ยังไงอีกอะสำหรับคุณอะ เดี๋ยวมาดูซิ ธาตุลม คุณคิดว่าคุณจะทำยังไงกับเขาคุณจะทำยังไงกับเขาอะเดี๋ยวดู action ของตัวธาตุลมก่อน คุณจะต้องปกป้องสิ่งที่คุณเหลืออยู่ไม่ว่าจะศักดิ์ศรี ชื่อเสียง หรือคุณค่าในตัวของคุณเองก็ตามนะ 7ไม้เท้า คือตอนนี้ธาตุลมคุณไม่เอาความรักนำทางแล้วนะ ไม่เอาความรู้สึกนำทางแล้วนะ ถึงแม้คุณยังจะมีเยื่อใยนะคะ ยังอาจจะแบบ move on จากเขาไม่ได้ 100% น่ะ แต่เรารู้สึกว่าเราต้องเด็ดขาดไหมล่ะ เราต้องเลือกในสิ่งที่มันยุติธรรมกับตัวเรา เห็นไหมอัศวินไม้เท้า คุณจะเลือกเหตุผลค่ะ ถึงแม้ว่าความรู้สึกมันจะยังมีแนวโน้มนะ มีแนวโน้มที่เราจะให้โอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วกวางมองว่าคุณจะเลือกปกป้องตัวเอง คุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะเนี่ย เราจะเริ่มมีความเด็ดขาดมากขึ้น สรุปแล้วตอนนี้ธาตุลมคุณพยายามจะเอาชนะใจตัวเองอยู่แล้วมองว่าคุณน่าจะทำได้ คุณน่าจะทำได้ เดี๋ยวดูสิ มาดู action เขาค่ะว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปธาตุลม ตัวเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปคะธาตุลมขอดูไพ่หน่อย เขาจะเอายังไงกับคุณ มีไพ่4ดาบ 1เหรียญ มีไพ่3ไม้เท้านะ เขาจะเอายังไงกับคุณ6ถ้วย เขาจะเอาคุณกลับมา Judgment น่ะ สิ่งที่เขาทำตอนนี้เหรอ กวางมองว่าเขาพยายามทำตัวให้เหมือนว่าเขาเลือกคุณนะ เหมือนเขาพยายามจะการันตีหรือยืนยันกับคุณว่าเขาเลือกคุณนะเนี่ย เขาเลือกแล้วนะ ทั้งๆที่เขาก็ยังมีปัญหาเดิมๆของเขาอยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆที่ ก็ไม่รู้ว่ามันจบจริงๆหรือเปล่าเนี่ย สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะเอาคุณกลับมาให้ได้แหละธาตุลม ร้อนเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน โอเค เนี่ย เขาจะเอาคุณกลับมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเล่ห์ด้วยกล ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ด้วยกลก็ต้องใช้มนต์และคาถา ก็เป็น คำสุภาษิตไหม ประมาณนั้นแหละ เนี่ยค่ะ เนี่ย พยายามจะรื้อฟื้นความทรงจำดีๆที่เขาเคยทำเอาไว้กับคุณ แต่เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบ เขาทำผิดพลาด ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเนี่ย เขาไม่พูดเลยนะ แล้วก็แบบเหมือนไม่ยอมขอโทษอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้มันเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น เขาจึงเลือกที่จะไม่ขอโทษ แต่เขาอาจจะพูดในแง่มุมดีๆ พลังงานดีๆ เพื่อโน้มน้าวใจคุณเนี่ย ให้คุณกลับมาไงคะ และเรามาดูกันว่า และถ้าคุณให้โอกาสเขาจริงๆอะธาตุลม ถ้าคุณเลือกที่จะให้โอกาสเขาจริงๆ มันจะเป็นยังไง The World นะคะ มีไพ่2ถ้วย The World 2ถ้วย มีไพ่7เหรียญ สถานการณ์เขาก็จะดูรักเราดีเนาะ ดูเหมือนจะกลับมาปรับปรุงตัวเองดีขึ้นไหมอะ Justice Damage เขาแรงมากเลยอะ damage ในเรื่องของการปรับปรุงตัว นะคะ ดีขึ้นนะ <chuckles> ดีเฉยเลยอะ ดูไพ่ Justice ดิ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอะ เพราะอะไรอะ เพราะเขา เพราะเขาต้องการให้คุณกลับมาไง เขารู้สึกว่าเขาต้องแคร์คุณมากที่สุดในเวลานั้นน่ะ เอาเป็นว่าถ้าคุณให้โอกาสเขานะ ไพ่ออกมาดีมากๆ ปฏิเสธไม่ได้ ถึงแม้ในลูปสถานการณ์มันจะไม่ชัดเจน แต่ไพ่ดันออกมาดีเฉยเลย ถ้าคุณให้โอกาสเขาเนี่ย เหมือนเขาจะพยายามอธิบายแล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณเนี่ย แล้วเขาก็จะเหมือนกับการันตีให้คุณเชื่อหรือมีความหวังอีกครั้งหนึ่งเลยก็ได้นะว่าเขาเลือกที่จะรักคุณนะ มันจะเป็นแบบนั้นเลยอะธาตุลม แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะเชื่อได้ไหม เพราะว่า Temperance มันยังเข้ามาเนาะ Temperance มันคือความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่คุณเห็นน่ะ เหมือนเขาจริงจังอะ เหมือนจริงจังที่จะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะชัดเจนกับเรา เหมือนเขาเลือกฝั่งเลยว่าจะเลือกเราอย่างเงี้ย แต่ Temperance มันเข้ามา ใบสุดท้ายว่าอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะ มันยังไม่แน่นอน คือคนเราอะเวลาที่อยากได้เรากลับไปใช่ไหม เขาจะต้องทำอะไรก็ได้ให้เขาดูน่าเชื่อถือ ถ้าเขาทำอะไรครึ่งๆกลางๆ คุณจะเชื่อเขาไหมล่ะ ใช่ไหม ฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้เขาดูแบบดูน่าเชื่อถือที่สุดในสายตาคุณนั่นแหละ แต่เขาจะใช้วิธีไหนเท่านั้นเอง ขอดูบทสรุปอะ บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง โอ้โห ราชินีดาบ ธาตุลมน่าจะไม่เอาแล้วปะ เหนื่อยแล้วไหม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวที่จะไปต่อ ขออีกใบหนึ่ง 8 เหรียญไม่เอาแล้วว่า ธาตุลมเหนื่อยแล้วว่า ธาตุลมคุณรู้สึกแบบมันไม่ไหวแล้ว คือความหวังมันริบหรี่แล้ว คือตอนนี้คุณไม่หวังอะไรกับเขาแล้วอะ คือไม่คาดหวังอะไรกับเขาอีกต่อไปแล้วอะ ต่อให้เขาพยายามมาทุ่มเทความรัก หรือพยายามแสดงความจริงใจอะไรกับเรา เราก็ไม่เชื่อเขาแล้วนะ ปัจจุบันเนี่ย เนี่ยคุณมีกำแพงให้เขาแหละ มันเป็นกำแพงที่คุณกั้นเขา หรือคุณพยายามจะห่างจากเขามากกว่า เห็นปะ คุณไม่อยากฟังคำพูดเขา หรือช่วงนี้เขาทักมาคุณแทบจะไม่ตอบข้อความเขาเลย คุณอาจจะอ่านแต่ก็ไม่ได้ตอบ แต่อีกไม่นานก็อาจจะบล็อกก็ได้ บทสรุปเลยก็คือมันมีโอกาสมากที่ตัวธาตุลมเองคุณจะ move on นะคะ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ กวางเห็นเป็นชาวกัน เห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวธนูนะ เห็นเป็นชาวมีนค่ะ เห็นเป็นชาวพิจิก เห็นเป็นชาวมิถุน เห็นเป็นชาวมังกรนะ โอเค นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆคนนะ ที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้า เราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย